ชาวราศีเมษทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้ ก็นับว่าในช่วงนี้ดวงของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดี เราก็จะมากระซิบบอกท่านอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของดวงดาว อันนี้ได้มีดาวหางเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ในช่วงตอนหัวค่ำทางทิศตะวันตกนั้น เราจะมองเห็นในช่วงของ ที่ดาวพระอาทิตย์นั้นได้ตกขอบฟ้าลงไป ลับขอบฟ้าเราจะมองเห็นดาวหางเป็นระยะไม่นานเท่าไหร่ก็จะหมดแสงไปอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดที่ได้เห็นดาวหางในช่วงนี้ก็ให้ท่านอธิษฐานหรือว่าบนบานศาลกล่าวอยากจะได้อะไร ท่านก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจะได้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ เพราะว่านานๆจะมีสักทีหลายร้อยปีจะมีสักครั้ง การที่เกิดดาวหางนั้นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นโอกาสอีกครั้งที่เราได้พบเห็นกันในช่วงของตอนหัวค่ำ ทางทิศตะวันตกให้ท่านมองไป ถ้าหากว่าไม่มีเมฆหรือว่าไม่มีฝนมาบัง เราก็จะเห็นด้วยตาเปล่าในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป พอมาถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ดาวหางจะอยู่ใกล้กับดาวพระอาทิตย์หรือว่าดวงพระอาทิตย์ อย่างมากที่สุด อันนี้จะทำให้เรามองไม่ค่อยเห็น เพราะว่า ดวงอาทิตย์นั้นได้เปล่งแสง เจิดจ้าทำให้ดาวหางนั้นเรามองไม่ค่อยเห็น เพราะแสงสว่างมากลบลบเรือนกัน เพราะฉะนั้น เราก็รู้กันว่าในช่วงของวันที่ สิบสาม ดาวหางจะอยู่ใกล้กับดวงพระอาทิตย์ เราจะอธิษฐานอะไรหรือว่าเราจะขออะไรก็จะได้ในช่วงนี้ท่านตั้งอกตั้งใจ ลองดูได้ขออธิษฐานให้โชคลาภหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นมาปกคุ้มครองดวงชะตาของท่าน ถ้าหากว่าท่านเจ็บหัวปวดท้องหรือว่าเป็นไข้ในช่วงนี้ท่านอาจจะหายก็ได้ ท่านบนบานศาลกล่าวลองดูในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีเมษในช่วงนี้ ต่อจากนี้ไปเราก็จะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษกันว่าเป็นอย่างไรในเรื่องของดวงชะตาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของ ชาวราศีเมษนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของการงานก็ถือว่าดี ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีชาวราศีเมษจะประสบกับสิ่งที่ท่านต้องการท่านอยากได้อะไรทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของการงานการเงินการทองโชคลาภความรักก็จะมีปรากฏการณ์ให้ท่านได้พบได้เห็นกับสิ่งดีๆแต่สิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้างอาจจะเป็นส่วนน้อยเรามาพูดถึงสิ่งที่ดีๆกันก่อนในเรื่องของการงานในช่วงนี้แต่หากว่าท่านใด <coughs> เคยตกงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นท่านไม่มีงานทำแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะได้งานทำท่านเคย ไปสมัครอะไรกับใครเขาไว้หรือว่าไปสมัครสอบอะไรกับใครเขาไว้ในช่วงนั้น ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้ทำงานเขาอาจจะเรียกตัวของท่านนั้นไป ปรากฏตัวทำงานท่านจะได้งานที่ดีดังที่ท่าน ได้ตั้งใจเขาไว้งานทุกสิ่งทุกอย่างจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีตัวท่านจะมั่งมีเงินทองอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษนั้นประสบกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ จะเป็นผลสำเร็จดีจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านรู้สึกว่าในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็มีตามมา เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นจะไม่ด้อยหน้ากับราศีอะไร <coughs> ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีตั้งแต่วันที่สิบ สิบหกนั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิก อันนี้จะส่งแสงสว่างให้กับชาวราศีเมษอย่างมากท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าจะมีผลดีกับตัวของท่านท่านจะมีคนอุปการะหรือว่าจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าจะทำงานรับราชการหรือก่อสร้างต่างๆหรือว่าจะรับจ้างทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในสิ่งแวดล้อมอีกต่างหากในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีความสมบูรณ์แบบในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นยอดของอีกหนึ่งราศีที่เรียกว่ามีจุดยืนที่ดีในช่วงต่อไปนี้ท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยสนับสนุนแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของวันที่สิบเจ็ดจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของ ชาวราศีเมษนั้นต้องพบกับสิ่งที่ต้องระวังกันอยู่บ้าง ท่านจะต้องระวังหลายสิ่งหลายอย่างอีกเช่นเดียวกันในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการหลุดหายหรือว่าหล่นหายได้ให้ท่านระวังเข้าไว้การฝากของอะไรกับใครอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการสูญหายหรือว่ามีการหลงลืมได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านระวังเข้าไว้ จะเป็นการดีในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะให้ใครเขายืมก็ให้ท่านคิดดูดีให้ท่านคิดอย่างรอบคอบมิฉะนั้นจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นในช่วงต่อไปการทำมาหากินของท่านบางสิ่งบางอย่างต้องระวังในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมกันหลายคนอันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการพูดกระแนะกระแหนหรือว่ามีการพูดเรียกว่าไม่พอใจยั่วยุอารมณ์กันอาจจะมีการเกิดขึ้นในบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการแข่งขันในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าการงานที่อยู่ร่วมกันงานบางสิ่งบางอย่างนั้นบางทีเราต้องปรึกษาหารือกันบางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะ มีอารมณ์ร้อนพูดจาหงุดหงิดจะทำให้ตัวเรานั้นต้องวุ่นวายคิดมากเพราะฉะนั้นท่านต้อง ใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราใจร้อนไปตอบสนองในสิ่งที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นบางทีจะกระทบมาถึงในเรื่องของการงานบางท่านเบื่อหน่ายในเรื่องการงานอยากจะย้ายออกจากงานเดิม ไปหางานใหม่ในช่วงนี้ก็ให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนให้ท่านอดทนไปก่อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคนมาพูดจาให้เราทำใจเย็นๆเข้าไว้เพราะฉะนั้นงานของเราจะได้ไม่สะดุดจะมีงานต่อยอดขึ้นไปอีกในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเองเขามาวุ่นวายกับตัวของเราเขาก็อาจจะต้องมีการจากหายกันไปหรือว่าเขาอาจจะโดนย้ายไปทำงานที่อื่นก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำความดีเข้าไว้ทำใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านเจ้านายก็จะเห็นใจและก็จะรักใคร่ท่านอีกต่างหากในช่วงนี้เขาอาจจะให้ท่านได้ดิบได้ดีได้มีตำแหน่งงอกขึ้นไปอีกหรือว่ามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นไปอีกในช่วงนี้ในช่วงของวันที่สิบเก้าอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีเมษ นั้นมีความสุขและมีความเจริญขึ้นอีกมากมายในช่วงนี้จิตใจของท่านจะมีความเบิกบานทำอะไรก็มีความคิดเห็นที่เรียกว่าโดดเด่นมีความมุ่งมั่นมนะในเรื่องของการงานงานที่เรียกที่เรียกว่ายากท่านก็ทำได้บุกเบิกอยู่เสมอท่านเป็นคนที่ลุยงานชอบทำงานเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานส่วนรวมหรือจะเป็นงานส่วนตัวท่านก็ทำได้หมดท่านไม่เคยรังเกียจกับใครงานทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะทำด้วยใจของท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโอบอ้อมอารีมีใจบุญสุนทานอีกแต่หากท่านชอบทำบุญเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกเลี้ยงปลาอะไรก็เรื่องของท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำบุญสุนทานอยู่แล้วชาวราศีเมษท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีจิตใจโอบอ้อมอารี จะทำอะไรท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการทำบุญทำทานในช่วงนี้ท่านก็ทำมาต่อเนื่องอยู่เสมอการจะนอนจะจะหลับจะนอนตอนหัวค่ำท่านก็สวดมนต์สวดพรนี่ก็เป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีเมษให้มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในช่วงต่อไปก็ถือว่าโชคลาภจะเข้ามาเกยท่านอีกในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสดใสขึ้นมาอีกชาวราศี เมษนั้นจะถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้การทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็มีมาในเรื่องของความรักความใคร่คนรักก็เอาอกเอาใจสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็จะทำมาหากินและจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและมีการให้ความคิดเห็นการทำงานนั้นก็ช่วยกันอย่างขมันขมีจึงทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสุขความเจริญ สืบต่อไปสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะยังเป็นโสดต่อไปเพราะว่าท่านยังชอบสนุกสนานชอบเที่ยวอยู่กับเพื่อนฝูงเพราะฉะนั้นการเป็นโสดของท่านนั้นยังจะอยู่ยั่งยืนไปก่อนในช่วงนี้แต่พอถึงในช่วงของเดือนธันวาอาจจะมีคนเข้ามาจับจองหรือว่าจะมีคนเข้ามาพูดจาทาบทามในเรื่องของความรักความใคร่ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่าน ว่าท่านจะมองเห็นว่าเป็นอย่างไรบางทีท่านก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะมีคู่ครองอยากจะอยู่คนเดียวไปก่อนเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษนั่นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีของท่านในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ อาจจะมีบ้างการล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าอาจจะมีการที่เรียกว่าต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้งเพราะว่าท่านอาจจะเป็นโรคติดเชื้อมาจากผู้อื่นหรืออาจจะเป็นไข้หวัดในช่วงนี้เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีโรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นในท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการเดินการเหินปวดแข้งปวดขาอันนี้ท่านระวังไว้ให้ดีอาจจะมีเกิดขึ้นในเรื่องของอุบัติเหตุก็ไม่มีอะไรมากถ้าหากว่าท่านระวังเข้าไว้จะไม่เกิดขึ้นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามา รับฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี